ก็สวัสดีนะครับนานานะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมศักดา channel ครับ วันนี้เรามาที่แจ้งวัฒนะสิบสี่นะครับ เพื่อ ที่จะมาส่ง
เออ
สินค้านะครับผลิตภัณฑ์คุณหมอเสง
มันยังบ่ได้ผ่านหกเดือน
เฮ้ยว่าสวัสดีครับ
อาจารย์ก็ว่าแนะนำให้กินเพอกินกินชุดเดิมนั่นล่ะตอนแรกน้องว่าสิจัดแค่สองโต
วันนี้มาส่งสินค้านะครับ
แค่สองโตน่ะนะ
ให้เอื้อยเรา
ไอ้ นี่อีกขวดหนึงบ่แม่นบอกขวดยาวๆจกโลกอันอยู่ใส่
นี่เด็กยกนี่ล่ะขวดสำคัญ
นี่เด้อ
บ่
นี่ครับตัวนี้เรา
ของแก
คือว่านี่อีกขวดหนึงบ่แม่นเหรอ
เอื้อยต้องกิน นี่ครับ นี่ครับนี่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 
ฮะอันนั้น
ตัว
สีเหลืองนั่นบ่
ตัวเอกทู
บ่อีกอันหนึงขวดน้อยๆยาวคานนี่คือตัวเดียวนี่บ่
อ๋อนั่นมันขวดสมัครขวดผู้สมัครเย้
ตัวนี้ครับ อันนั้นชุดสมัครตัว
เออ
บ่
เออ
นี่แหละเย้นี่ตัวนี้ล่ะผู้สมัครนะมันเนี่ย
นี่ชุดมันเลย ตัวนี้มันที่แก้อักเสบน้ำแล้วก็อ่า
อ่า
ที่ที่
ช่วยดีท็อก
ขาดว่าได้คือ
อันนี้กินจัก
ขับสารพิษตัว
ตัวนี้
เม็ดก็ลืมเหรอ
นี้ครับ
ร้อยมีร้อยเม็ดสองเม็ดเท่าเอง
สองเม็ด เช้าเย็น เช้าสองเย็นสองครับ
สองเม็ดเท่าเย็นเออ
เช้าสองเย็นสองผลิตภัณฑ์
เนี่ยล่ะ ตอนแรกน้องว่าสิจับสองชุดเนี่ยอาจารย์ว่าเอ้าเรายังบ่ได้ดีขึ้นเราอย่าเป่าอย่าอย่าเป่าอย่าเป่าต้องเอาตัวนี้เข้า
เออ
คุยกับเราเมื่อคืนนี่
ครับ
เออ
แล้วก็เลยว่าให้จับชุดเดิมเพราะว่าเราจะห้างไปสองเดือนสามเดือนแต่ก็ได้ คือตัวนี้น้องกสิบอกให้ฟังเราต้องใส่เวลาหน่อยยายเพราะว่าเขาเป็นมาโดนแต่ว่ายายต้องกิน
เออ
แต่ย่ำเราได้กินเนี่ยเขาสิมีเหี้ยมีแห้งเขาสิดีขึ้นช่วงล่างเขามันสิบ่เจ็บมันสิบ่น่วงบ่เจ็บ
เท่าไหร่ล่ะ
มัน บวกอันนี้เพิ่มมัน ฮะเท่าไหร เดี๋ยว
ตัว ตัวตัวนี้ก็สองพันสามห้าสิบตัวนี้เจ็ดร้อยยี่สิบ ขมิ้นชันพันเก้า
สองสามห้าสิบบวก เจ็ดร้อยยี่สิบบวกพันเก้า ฮะ
สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ชุดมันเหรอพี่
ชุดมันน่ะพี่
ครับ
สี่พันอะไรก็
สี่พัน
สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแต่กี้มันร่วมถึงสมัครน่ะมันปลาขึ้นหาพันกว่า
อ่าอันอันนั้นมันมีสมัครหาลอยนะมันชุดนั่นนะ
ตัวนั้นเขาก็ได้สมัคร
อะไรจ๊ะ
เรื่อเลยครับ พอดีพี่เขามีปัญหาเรื่องภายในนะครับ
พี่ โน่นเดินเข้าไป
ก็เลยเอามาส่งคุณพี่เขานะครับ ก็ทานต่อเนื่องครับ
สี่พันอะไรก็แพงงง
สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ
สี่เก้าศูนย์ แต่ว่าสิมานั่งอยู่บ้านนี้เรา
แต่ท่านหาพันซะเนาะ
ก็หาหาพันนั่นแหละทอนสามสิบบาทอยู่
เออใหญ่ เราพอดีเราไปส่งลูกเราโคราชเลยยุคสำนักงานใหญ่นี่
ส่วนพี่เขาก็อยู่ตรง
เอา
เอ่อ
บ้าน
สี่พันห้าพัน
ไม่เว
แจ้งวัฒนะ สิบสี่นะครับก็เป็นร้านขายอาหารนะครับ
ของเอง ของเองยี่สิบ
ท่านใดที่
อันนี้สิบห้าเป็นสามสิบเป็นสี่เป็นห้าสิบบาท
เดินทางผ่านมาแถวนี้ก็มีอาหารอีสานนะครับส้มตำปลาร้า
ค่ะ
มีขายนะครับ นี่นะครับ อาหารอร่อยอร่อยมีกล้วยนะครับ
อุ้ยกูขายจนหมดก็มาล่องไล่ล่องเพจ
นี่ครับ นี่จะหมดแล้ว นะครับ เดี๋ยวแนะนำให้พี่น้องเรานะครับที่
กินหมดไปสามสามชุดแล้วค่ะ
อ่าเดินผ่านมาแถวนี้นี่คือพี่พรพี่พรสวัสดีพี่น้องหน่อยเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับคนสวยประจำบ้านโพนทองเลยครับนี่คนดัง นะครับก็
ดังแตกปุ้ง
<laughs> กลับบ้านเฮา มาแต่มือใดล่ะนี่
มาได้หลายมือเลย
หลายมือแล้ววะ
ยี่สิบสี่บาทจ้า
อ่ะ พี่น้องที่ แถวบ้านเฮานะครับถ้าเห็นนี่ก็มาสนับสนุนมาอุดหนุนได้นะครับมีไก่ย่างนะครับ
โอ้โอ้
อุ้ยหนุนได้
อ่า
ทอนบาท
เลยค่ะ
ท่านที่
หนึ่ง ทอนบาทหนึ่ง
ว่าให้ลูกให้นั่ง
อ่าว่าให้ลูกว่าให้ลูกอ่าถ่ายภาพ
ไปอีกหรอบอกว่า
อ่า
ว่าให้ไทย
อ่าคุณตุ๊กเข้าไป
เอานี่หนีซะหนีไปเลย
ก็ฝากไว้นะครับพี่น้องที่มีปัญหาสุขภาพนะครับก็ทักได้นะครับคุณพี่พรที่อยู่แจ้งวัฒนะนะครับก็ เป็นตัวแทนด้วยนะครับพี่เขาเป็นตัวแทนด้วย เดี๋ยวนี้ปิด silver แล้วนะครับเหลือแต่รอตังค์นะครับโอเคสุดยอด
รอรับตังค์ ขอบคุณค่ะ
อ่าเอาใส่ถุงไว้
อ่าขอให้สุขภาพแข็งแรงทอนพี่เขาด้วย
ทอนเจ็ดก็ทอนสามสิบบาท
อ่าท่านที่มีปัญหาเรื่องตกขาวหนาวในนะครับปวดเสียวปวดหน่วงนะครับสมุนไพรหมอเสงช่วยได้นะครับก็
เป็นเท่าไหร่อ่ะ
อ่า
อันหนึ่งสิบสองอันหนึ่งสิบสามเป็นยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบห้า
ฝากไว้นะครับ หรือว่าติดต่อมาทางคุณพี่พรได้เลยนะครับ
ยี่สิบห้าเป็นสาม
อ่าพี่น้องเฮาผู้มีปัญหาเด้อใหญ่เรากินแล้วก็
ขึ้นเลยเดี๋ยว
แข็งแรงนะครับ
อีกครั้งหนึงแต่จะฟองกินไปน้ำแนะนำไปความมาที่ได้งั้น
อ่า สุขภาพดีมีเงินคืนที่
จ้
หมอเสียง
สมุนไพรห
า
เด้อปวดขาปวดแข้งไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงติดต่อพี่พรนะคะ
มอเสงนะครับ โบชัวมีไหมโบชัวเอาไว้ให้พี่แล้วน้ำนะ
เหนื่อย
ดังท่อนครับ ดังท่อน
เกี่ยวกับสุขภาพเราปวดประจำเดือน
อ่าละครับถ้ามีปัญหา
ปวดหน่วงปวดเสียวคันในช่องคลอดตกขาวหนาวใน
เรื่องปวดเสียวปวดหน่วงนะครับรอบเดือนมาไม่ปกติ
ทุกอย่าง เบาหวานไขมัน
ติดต่อได้นะครับก็
ที่
เอาละครับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับพี่น้องที่ หิวเข่าวหิวน้ำเด้อนะครับมา
อยากกินแล้วก็แค่ว่าจะฟองรู้ได้จะฟอง
หาอุดหนุนเอื่อยแล้วได้ครับ
กินแล้ว
คุณพี่อมพรพินทองครับบ้านพลทองนะครับก็ ขอให้สุขภาพดีและขายดีเฮงๆต้อนรับปีใหม่นะครับ
มัน มัน เข้ามันต้องใช้เวลาคือคนบอกให้ฟังเลยล่ะใจเย็นๆแน่
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับส่งสินค้าที่ร้อยเราก็จะไป
มันผ่านไปสักหาหกเดือนมันก็ กินก็จะคอยลดยาลงตอนแรกนะถ้าเจ๊กินที่ต้อนี่น้องก็ว่าสิว่าตัวนี้
ต่ออีกนะครับที่ นนทบุรีนะครับ
บอกว่าเออมันจะว่าดีขึ้นเอา
เอาละครับทีนี้ก็โอ้กับผมเท่านี้นะครับศักดา channel นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามทุกซับนะครับ
มันไม่เคยมันยังอักเสบมันยังม่วงยังเจ็บคอ เจ็บ อะไร
ขอบคุณ
ตอนแรกนะมันสองตัวนี่มันสิดูมดลูกของเขาอู้เขาเน่า
ที่เข้ามาชม ในวันนี้ก็ พบกันแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะเดินทางต่อนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อันเรียกว่ามันว่ามีปัญหาอะไรว่าตัว